ครับก็ สุดยอดคมมาก ดีครับก็ดีใจที่ที่เป็นได้เป็นคำนัดกับพี่แม็กซ์ได้เป็นคำตอบของมามีหลาย ๆ คนนะครับผมแล้วก็อยากจะขอบคุณแบบทุก ๆกำลังใจที่คอยส่งให้กันตลอดนะครับนัดกับพี่แม็กซ์เห็นตลอดเลยนะครับ แบบ คือทุกคนน้อยใจนะก็เห็นเหมือนกันด้วยอะไรเงี้ยเห็นหมดนะครับผมก็อยากจะขอบคุณที่คอยแบบ support เราสองคนคอยเป็นความสุขให้กับนัทกับพี่แม็กซ์มาตลอดเลยครับผมก็ คือพวกเราก็แน่นอนว่ากับซีรีส์ที่เราถ่ายทำอยู่ พวกเราเต็มที่มากๆแน่นอนครับผม ถึงอาจจะไม่ค่อยได้โผล่มาให้เห็นแต่ว่า รับรองว่าไม่ได้อยู่เฉยๆแน่นอนครับกำลังเต็มที่กับกับผลงานอยู่นะครับผม อ่าก็เชื่อว่าทุกคนได้ดูทุกคนต้องภูมิใจไปกับพวกเรา
สุดๆครับ
เฮ้ยน่ารักมากเลยอ่ะแต่ว่าเสียงเอาจริงๆเสียงของนางคือตื้นตันเนาะ
ใช่ใช่ตอนแรกว่าจะไม่ไม่ซึ้งครับ
เอ้ยเอาทิชชู่ไหมเอาทิชชู่ไหม
แต่ว่า อ๋อ
ยังไหวอยู่
ได้ น้องนัทต้องดู ได้แล้วครับน้องนัทน้องนัทน้องนัทโอเคพี่น้องน้องนัทไม่ โอเคครับ ครับผมไอ้ยอุ้ย